สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราพามาดูรถซิ่งนะครับ อยู่ที่สถานีใบยาสูบ บ้านนางั่วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รถเยอะมากครับวันนี้รถอีแต๋น นี่เรามาดูว่าถังอันนี้คืออะไรนะครับ น่าจะเป็นถังน้ำมันนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นใช้เครื่องยนต์isuzuดราก้อนนะครับ หม้อน้ำ หม้อลมเบรก สเต็ปเดียวกับรถยนต์นะครับ นี่ดูระบบไฟด้านบนกันนะครับ รถแต่ละหมู่บ้านนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็มาถ่ายทำให้กันดูนะครับ คันนี้มีเกียร์2ลูกนะครับ เกียร์หลัก5เกียร์ เกียร์ฟางอีก5เกียร์นะครับ10เกียร์ เบรกมือมีอะไรเหมือนระบบ รถยนต์รถอะไรทั่วไปนะครับ ดูคันเร่งครับ คันเร่งนี่น่าจะเอามาจาก รถยนต์เหมือนกันนะครับ คันเร่งสายปั๊มสายนะครับไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาดูยางหน้าว่าใช้เบอร์อะไรนะครับ คันนี้ ยางหน้าคันนี้นะครับใช้เป็นเบอร์215 70 R15 นะครับกระทะ15นิ้ว ยางหน้านะครับ ยางหลังเดี๋ยวเราไปดูยางหลังกันนะครับ ยางหลังคันนี้ใช้เป็นเบอร์ 7.50 นะครับขีด15หรือว่ากระทะ15นิ้วนะครับ ยางเบลเลอร์เลยนะครับ ยาง 7.50 ก็ยาง6ล้อนะครับ6ล้อ6ล้อกลาง เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ นี่นะครับเกียร์isuzu เฟืองท้ายมิซูนะครับตามสเต็ป รถประกอบเองนะครับ เกียร์หลักนะครับเกียร์หลัก แหนบหน้าเสริมนะครับเสริมคานล่าง เพื่อที่รองรับเครื่องยนต์4สูบนะครับ เสริมคานล่างเพื่อที่ว่าจะรองรับเครื่องยนต์4สูบได้จะได้ไม่หนักมากนะครับ ข้างหลังนะครับเป็นแหนบ2ชั้นนะครับ แถวนี้นะครับเขานิยมใช้เป็นแหนบ2ชั้นนะครับไว้ลากข้าวโพดลงจากเขากันนะครับ ไว้ปีนเขา เพชรบูรณ์นะครับอำเภอเมืองนะครับ เขาเยอะนะครับติดกับอำเภอเขาค้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ประมาณ3 เมตร 80นะครับ กว้างก็ราวๆ2 เมตรนะครับ ประมาณ2 เมตร นี่นะครับ ทรงนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ มีหลังคาด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็สบาย ถังน้ำมันแปลกมากนะครับ ถังน้ำมันเท่มาก ใช้เป็นถังแก๊สนะครับ ถังแก๊สใช้เป็นถังยูนิแก๊สปิกนิกนะครับ นี่ครับโอเค แล้วก็ถ่ายทำให้กันดูนะครับ การตัดสินใจบางคนเขากำลัง อยากได้รถอีแตนอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยากได้รุ่นไหน อยากได้ทรงไหนนะครับ เราก็ถ่ายทำให้กันดู ก็อย่างที่เคยพูดนะครับ เช่นเคยสำหรับทางเลือกของเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ รถแต่ละหมู่บ้านนะครับ ไม่เหมือนกัน วันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำให้กันดูนะครับ หลักๆนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์4สูบ เป็นเครื่องยนต์ของ isuzu นะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ รถธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับ เป็นตัวอย่างหลายๆท่าน ที่กำลังที่จะสั่งรถประกอบอยู่ หรือว่าใช้เป็นเกียร์ยี่ห้อไหน จะใช้เป็นเฟืองท้ายอะไรนะครับ ใช้ยางเบอร์อะไรนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้กันดู สำหรับทางเลือกของเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ผมขอ จบเพียง การถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ